สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ขอต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนสุขาดี มีความสุข
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เมื่อมาอยู่รวมกัน พวกเราจึงต้องรักษาความสะอาดของห้องน้ำห้องสุขาให้ดีครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วโรงเรียนเราได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสุขาดี มีความสุขและความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ และยังมีมาตรการ เอช เอ เอส ของกรมอนามัยอีกด้วยค่ะ เอ๊ะ แล้วมาตรการห้าสอมีอะไรอะไรบ้างนะ ถ้าจะให้เล่าตรงนี้ทุกท่านอาจจะยังคงไม่เห็นภาพ งั้นเราจะพาทุกท่านไปห้องสุขาดีมีความสุขของพวกเรากันค่ะ ไปกันเลย สุขาดีทีวีมีสุข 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 Happy Toilet เย้ สำหรับสอตัวที่หนึ่งคือ สะอาดค่ะ ห้องน้ำห้องส้วมของพวกเราไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ และก็ไม่เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำ และที่สำคัญ แห้งและหอมมากค่ะ
สำหรับสอตัวที่สองนะครับ คือสะดวกครับ ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครก รวมถึงยังมีอ่างล้างมือเพียงพอสำหรับเด็กนักเรียนทุกคนเลยครับ เรียกได้ว่าใช้สโลแกนใกล้ตรงไหนใช้งานตรงนั้นได้เลยครับ
ค่ะสำหรับสอที่สามนะคะ คือสบาย ที่นี่คุณครูและนักเรียนทุกท่านสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ เพราะโรงเรียนของเรานั้นสะอาด สะดวก ปลอดภัย เป็นคุณภาพพื้นฐานที่ทุกคนต้องได้รับ และสบายใจทุกครั้งเมื่อได้เข้าใช้ค่ะ ค่ะสำหรับสอตัวที่ สี่ ค่ะ คือสุขลักษณะโรงเรียนของเรามีทั้งอ่างล้างมือ สบู่ล้างมือ กระดาษชำระ และยังมีถังไว้สำหรับทิ้งขยะอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างระบบน้ำใช้ และระบบน้ำทิ้ง อย่างถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ
ค่ะและสอตัวสุดท้ายตัวที่ห้านะคะ นั่นก็คือความสวยงาม ห้องน้ำในโรงเรียนของพวกเรานั้นมีความสวยงาม ใช้วัสดุเกรดพรีเมียม มีกระจกใสไม่มีคราบสกปรกและยังมีมะกรูดและใบเตย ที่ช่วยระงับกลิ่นของห้องน้ำและทำให้ห้องน้ำหอมด้วยนะคะ หอมสดชื่นค่ะ ว้าว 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 ว้าว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ตามเราไปที่ห้องสุขาดีชีวีมีสุขของโรงเรียนเรา หวังว่าทุกๆ โรงเรียนจะมีสุขาที่ดี ได้มาตรฐาน มีความสะอาดและปลอดภัย เพื่อคุณภาพชีวิตของนักเรียนและคุณครูทุกท่านนะคะ สุขาดีชีวีมีสุข
สุขาดีชีวีมีสุข
ว้าว
ว้าว ขอบ
ขอบคุณค่ะ
คุณ